สวัสดีจากโกเบนะคะ วันนี้พามาดูบ้านนะคะ เห็นเขาประกาศขายแถวบ้าน ราคามันถูก เพราะโซนนี้ไม่น่าจะราคาถูกขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าโซนนี้ที่ดินค่อนข้างที่จะแพง ส่วนมากตัวบ้านจะไม่มีราคานะคะ ถ้ายิ่งเก่ายิ่งราคายิ่งไม่มีเลย จะขายแค่ราคาที่ดิน เห็นในหลายๆเพจโพสต์กันโครมๆเลยนะคะว่าที่ญี่ปุ่นแจกบ้านฟรี แต่บ้านฟรีในที่นี้คือน่าจะอยู่ในป่านะคะ แต่โซนที่อยู่ในเมืองหรือหมู่บ้านที่น่าอยู่น่าอยู่ที่มีความสะดวกสบายไม่ถูกนะคะ ที่ญี่ปุ่นบ้านแพงมาก ที่จริงบ้านก็ไม่แพงค่ะ แต่จะเป็นที่ดินราคาค่อนข้างจะสูงนะคะ แต่ว่ามาดูหลังนี้ พอเขาโพสต์ทำไมมันราคาถูกจัง โซนนี้ไม่น่าจะได้ราคานี้นะคะ มาดูว่าตัวบ้านเป็นยังไงก็เลยขับรถมาดูค่ะ มันจะอยู่ขวามือหลังนี้ค่ะ หลังเล็กๆนะคะ หลังนี้อยู่ที่ 27 ล้านเยนนะคะ หรือเกือบ 10 ล้านบาทนะคะ พื้นที่มันไม่กว้าง แล้วก็บ้านก็หลังเล็กด้วย และก็ไม่ได้ใกล้กับสถานีรถไฟ แต่ราคาตรงนี้คือมันน่าอยู่ ก็เลยราคานี้ ถ้าอยู่ใกล้สถานีรถไฟก็ตรงนี้จะเกือบ 50 ล้านนะคะ แถวบ้านก็ขายแค่ราคาที่ดินเท่ากันเลย 49 ล้าน ที่ญี่ปุ่นถ้าอยู่ใกล้สถานีรถไฟเท่าไหร่ มันก็ยิ่งจะแพงนะคะ ก็เหมือนที่เมืองไทย ถ้ายิ่งอยู่ใกล้เมือง ถ้ามีที่สะดวกสบายก็จะแพง คำว่าบ้านฟรีนั่นหมายถึงอยู่ในป่าไม่มีใครอยากได้แล้วนะคะ เขาเลยแจกฟรี เพราะว่าญาติพี่น้องก็ไม่ได้อยากจะได้ ลูกก็ไม่ได้อยากได้รับมรดกตรงนั้น เพราะไม่เคยที่จะกลับไปอยู่นะคะ หมู่บ้านนี้น่าอยู่มากๆเลยนะคะ กว้างด้วย บ้านที่เป็นหลังๆแบบนี้สร้างแล้วแต่สเปคนะคะ ก็จะอยู่ที่ 25-30 ล้านขึ้นนะคะ ไม่รวมที่ดิน ถ้ามีที่ดินก็จะปลูกบ้านหลังใหญ่ๆได้เลยนะคะ โซนนี้น่าอยู่แต่มันติดว่าไกลจากสถานีรถไฟและสถานีรถบัสต้องมีรถนะคะ แต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะถ้ามีบ้านเราก็ซื้อรถได้ค่ะ เพราะมีที่จอด ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้เลาะมาดูบ้านแถวบ้าน ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ